ลาวิวเซ็กซานต้า ฮิฮิเวเรสเมาปัญญา โค้ชมหาบัลลัยครั้งนี้นะคะวีลาจะมาตบบาหลอกค่ะ โค้ชมหาบัลลัยจะซื้อให้ไหมเนี่ยรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋า เครื่องสำอางและผงซักฟอก เปิดเกมมานะคะ วีลาก็ต้องทำให้ความรักทำให้คนตาบอดค่ะจิ้มหนึ่งค่ะ <laughs> ไอ้ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้เลย ความรักทำให้เธอคนตาบอด ขอขึ้นคำเตือนให้ก่อนขึ้นคำเตือนแล้วอ่านเอา stop อ่านด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะไปค่ะเร็ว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 เออเออความรักทำให้คนตาบอดเออโย่เลยนี่คือสิ่งที่เด็กวัดไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวปิว ช่วยด้วยค่ะมาหลอกจะทำร้ายวีล่าค่ะน้ำเมียยังขาวเลยค่ะความรักทำให้คนตาบอด ช่วยวีล่าด้วยค่ะ โอ๊ย ช่วยวีล่าด้วยค่ะ วีล่าวีล่าความรักทำให้คนตาบอด สวัสดีจ้า วีล่าปาดมาหลอกอื้ออื้อมาหลอกปาดวีล่ากลับช่วยวีล่าด้วยเอือ จะซื้อให้ไหมปีเปอร์ เอาไปเอาไป อีอี อีอีช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะโยโยโย ความรักที่มีคนตาบอด ช่วยด้วย เงือเงือช่วยด้วยอ่ะวีล่าโดนตบ เอาปีเปอร์เอาปีเปอร์คือแม่แหละแม่อยู่นี่เนี่ยแม่เรียกแกปีเปอร์ มาแล้วค่ะความรักที่มีคนตาบอดเอ้า ช่วยหนูด้วยวีล่าโดนตบ ช่วยวีล่าด้วยความรักที่มีคนตาบอด โอ้ย เราจะต้องตบมาหลอกให้จงได้ เอาปีเปอร์มาหลอกคืนมานะ ความรักจะมีคนตาบอดค่ะ เฮ้ยกลับบ่อไปเติมเลือดดีกว่า เราไม่กลับ ความรักทำให้คนตาบอด ช่วยวีล่าด้วยวีล่าต้องรีบวีล่าต้องรีบ ช่วยด้วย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  วีล่าจ้องมาหลอกจ้องโย่วีล่าอยู่แล้ววีล่าก็กลับมาความรักจะเป็นคนตาบอดโอ้ ก็อันนะ วีล่าก็สู้ไม่หรอกไม่ค่อยไหวอะนะ ช่วยวีล่าด้วย แย่ นี่ได้ปีโป้เลยเว้ย อย่าค่ะอย่าค่ะ วีล่ายังไม่แพ้ นี่ไงแพ้แหละ ฮะ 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 แพ้แล้ว ซื้อปีโป้มาดูดิ สรุปผลสรุปก็คือ ปีโป้ชนะ วู้พ่อบ้านใจ